PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ 10 นักเตะที่เคยค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริด คนที่ 1 ลอรี่ คันนิงแฮม ลอรี่ คันนิงแฮม ถือเป็นนักเตะชาวอังกฤษคนแรกที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรเรอัลมาดริด โดยการย้ายมาค้าแข้งในแดนกระทิงดุของคันนิงแฮม เกิดขึ้นเมื่อปี 1979 โดยย้ายมาจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ช่วงเวลาที่ค้าแข้งกับเรอัลมาดริดปีกชาวอังกฤษรายนี้ ได้ลงเล่นให้กับทีมราชันชุดขาวไปทั้งหมด 3 ฤดูกาล ลงสนามไป 66 เกม ยิงไป 20 ประตู คว้าแชมป์ลาลิก้าสเปน 1 สมัย และแชมป์โกปาเดเล 2 สมัย ส่วนในฤดูกาลที่ 4 ลอรี่ คันนิงแฮม ได้ย้ายมาค้าแข้งในเกาะอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว และมีโอกาสลงเล่นให้กับทีมปีศาจแดงไปเพียงแค่ 5 เกม คนที่ 2 เดวิด เบคแฮม เดวิด เบคแฮม โด่งดังตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยรูปร่างหน้าตาอันหล่อเหลา และยังมีฝีเท้าอันเก่งกาจ เบคแฮมประสบความสำเร็จได้อย่างมากมายกับทีมปีศาจแดง ไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่คว้าไปมากถึง 6 สมัย หรือจะเป็นแชมป์ถ้วยใบใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี 1999 ส่วนการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดเกิดขึ้นเมื่อปี 2003 หลังจากที่เดวิดเบคแฮมมีปัญหาส่วนตัวกับเซอร์เล็กเฟอร์กูสันทำให้กุนซือชาวสกอตแลนด์ได้ตัดสินใจขายเบคแฮมไปให้กับเรอัลมาดริดส่วนผลงานกับทีมราชันชุดขาว เดวิด เบคแฮม ไม่ได้คว้าแชมป์มากมายสักเท่าไหร่ หลังอยู่ค้าแข้งนานกว่า 4 ฤดูกาล โดยได้แชมป์ลาลิก้าสเปนไป 1 สมัย และแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพอีก 1 สมัย คนที่ 3 ลุดฟานิสเตอรอย ลุดฟานิสเตอรอย ย้ายจาก PSV ไอโฮเฟน มาค้าแข้งในกองอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2001 ลุดฟานิสเตอรอย ปรับตัวเข้ากับลีกฟุตบอลของอังกฤษได้อย่างรวดเร็ว เพราะเพียงแค่ฤดูกาลแรก เจ้าตัวซัดไปมากถึง 36 ประตูในทุกรายการ ก่อนที่ซีซั่น 2002 ถึง 2003 จะระเบิดฟอร์มได้อย่างสุดยอด เมื่อยิงกระจายไป 44 ลูก พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบซีซั่นด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยอดีตกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ค้าแข้งบนเกาะอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนานถึง 5 ฤดูกาล ยิงกระจายไปกว่า 150 ประตูจาก 219 เกม ก่อนที่ในปี 2006 ฟานนิสลอยในวัย 30 ปี จะย้ายไปค้าแข้งในลาลิก้าสเปนกับเรอัลมาดริด ซึ่งเพียงแค่ซีซั่นแรก ฟานนิสลอยก็ถล่มประตูไปกว่า 33 ลูกในทุกรายการให้กับทีมราชันชุดขาว พาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ย้ายมารวมไปถึงการคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนได้อีก1สมัยในซีซั่น 2007 ถึง 2008 คนที่ 4 ไมเคิล โอเว่น นี่ถือเป็นนักเตะชาวอังกฤษคนล่าสุดที่เคยก้าวขึ้นไปคว้ารางวัลบัลลงดอร์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2001 ในสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับลิเวอร์พูล ไมเคิลโอเว่นตัดสินใจย้ายออกจากทีมหงแดงไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดเมื่อปี 2004 แต่ทว่าผลงานในแดนกระทิงดุโอเว่นไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวหลักภายในทีมได้และอยู่ค้าแข่งเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นก็จะย้ายกลับมาค้าแข่งในอังกฤษกับนิวคาสเซิลเมื่อจบซีซั่น 2004 ถึง 2005 ไมเคิลโอเว่นย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2009 และอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้ยิงให้กับทีมปีศาจแดงไปทั้งหมด 17 ประตูในทุกรายการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ลีกคัพและแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ได้อย่างละ1สมัย คนที่ 5 กาเบรียลไฮเซ กาเบรียลไฮเซคือกองหลังชาวอาร์เจนตินาที่ย้ายมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2004 กาเบรียลไฮเซอยู่ค้าแข่งกับทีมปีศาจแดง 3 ฤดูกาล ลงเล่นไป 83 เกม คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ 1 สมัย ก่อนที่ในปี 2007 กาเบรียลไฮเซจะย้ายมาค้าแข่งกับเรอัลมาดริด โดยช่วงเวลาที่ค้าแข่งกับทีมราชันชุดขาว กาเบรียลไฮเซก็คว้าแชมป์ลาลิกาสเปน 1 สมัย และแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพ 1 สมัย คนที่ 6 คริสเตียโน โรนัลโด คริสเตียโน โรนัลโด ถูกเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน ดึงตัวเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2003 โดยตอนนั้นย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอน โดยโรนัลโดขัดเกลาฝีเท้าอยู่นานกับทีมปีศาจแดง ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นแข้งคนสำคัญของทีมได้สำเร็จ โดยเฉพาะซีซั่น 2007 ถึง 2008 ที่ถล่มประตูไปกว่า 42 ลูกในทุกรายการ ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์มาครองได้ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รวมไปถึงการก้าวขึ้นไปคว้ารางวัลบัลลงดอร์สมัยแรกในอาชีพ ซึ่งหลังจากอิ่มตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์ 2009 CR7 ก็ได้ตัดสินใจออกไปหาความท้าทายใหม่ และได้ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในราคา 80 ล้านปอนด์เป็นสถิติโลกในเวลานั้น ซึ่งนี่ก็ถือเป็นหนึ่งในดีลการซื้อตัวที่คุ้มค่าที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเรอัลมาดริดเลยก็ว่าได้ แม้ว่าจะต้องจ่ายเงินเป็นสถิติโลก แต่โรนัลโดก็ได้ตอบแทนผลงานให้กับสโมสรได้อย่างคุ้มค่า หลังซัดไปมากถึง 450 ประตู ในช่วงเวลา 9 ฤดูกาล และกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งนอกจากนี้ยังช่วยให้ทีมราชันชุดขาวคว้าแชมป์ไปมากถึง 15 โทรฟี่ โดยเฉพาะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ซิลไปมากถึง 4 สมัย ซึ่งในปี 2021 โรนัลโดก็ได้มีโอกาสคัมแบ็กย้ายกลับมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง แต่ก็อยู่ค้าแข้งกับทีมได้แค่ปีเศษ ก่อนจะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุกับอัลนาเซอร์ อันดับที่ 7 ฮาเวียร์ เอร์นันเดส ฮาเวียร์ เอร์นันเดส หรือที่รู้จักกันในชื่อชิชาริโต คือกองหน้าทีมชาติเม็กซิโก ที่ถูกเซอร์เล็กเฟอร์กูสันเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2010 ชิชาริโตได้ลงเล่นให้กับทีมปีศาจแดงไปทั้งหมด 157 เกม ยิงไป 59 ประตู พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองได้ 2 สมัย ส่วนช่วงเวลาที่ค้าแข่งกับเรอัลมาดริดเกิดขึ้นในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ที่ย้ายมาร่วมทีมราชันชุดขาวในรูปแบบสัญญายืมตัว และชิชาริโตก็มีโอกาสได้ลงเล่นไปทั้งหมด 33 เกมคว้าแชมป์สโมสรโลกร่วมกับเรอัลมาดริดได้ 1 สมัย คนที่ 8 อังเคล ดิมาเรีย อังเคล ดิมาเรีย ถูกเรอัลมาดริดซื้อตัวมาร่วมทีมเมื่อปี 2010 ซึ่งปีกทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองคนสำคัญของเรอัลมาดริดในช่วงเวลาที่อยู่ค้าแข้ง มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์มาครองได้ทั้งลาลิกาสเปน แชมป์โกปาเดเล แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ ซึ่งหลังจากที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 เมื่อจบฤดูกาลดังกล่าว อังเคล ดิมาเรีย ก็ได้ย้ายมาค้าแข้งในกองอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยค่าตัวกว่า 59.7 ล้านปอนด์เป็นสถิติของกองอังกฤษในเวลานั้น แต่น่าเสียดายที่ช่วงเวลาในกองอังกฤษของดิมาเรียเหมือนจะเอาชื่อตัวเองมาทิ้งไว้ที่นี่ หลังมีผลงานที่ล้มเหลวกับทีมปีศาจแดง และไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ สุดท้ายแล้วค้าแข้งกับแมนยูเพียงแค่ซีซั่นเดียว ก็จะถูกขายไปให้กับปารีสแซงต์แชร์แมง คนที่ 9 ลาเฟล วาราน ลาเฟล วาราน คือกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส และถือเป็นอีกหนึ่งตำนานผู้เล่นของสโมสรเรอัลมาดริด โดยย้ายมาร่วมทีมครั้งแรกเมื่อปี 2011 และอยู่ค้าแข่งกับสโมสรมานานกว่า 10 ฤดูกาล กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ ได้ลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดไปมากถึง 360 เกม และคว้าแชมป์ไปมากถึง 18 โทรฟี่ ซึ่งหลังจากอิ่มตัวกับเรอัลมาดริดในตลาดซัมเมอร์ 2021 วารานก็ได้ตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในกองอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนผลงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าเสียดายที่เจ้าตัวมักจะโดนอาการบาดเจ็บมาเล่นงานซะส่วนใหญ่ ทำให้ฟอร์มการเล่นขาดความต่อเนื่อง และอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส อยู่ค้าแข่งกับทีมปีศาจแดง 3 ฤดูกาล ลงเล่นไป 95 เกม พร้อมกับคว้าแชมป์บอลถ้วยของอังกฤษได้ทั้ง 2 รายการ คนที่ 10 คาเซมิโล มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติบราซิลรายนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งตำนานของสโมสรเรอัลมาดริดและเป็นนักเตะแกนหลักในแผงแดนกลางร่วมกับลูก้าโมดริชและโทนี่โคสจนมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้เรอัลมาดริดคว้าแชมป์มาครองได้อย่างมากมาย และลงเล่นให้กับทีมราชันชุดขาวไปมากถึง 336 เกม ซึ่งหลังจบฤดูกาล 2021 ถึง 2022 คาเซมิโลก็ได้ย้ายออกจากเรอัลมาดริดมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยค่าตัวกว่า 60 ล้านปอนด์ส่วนผลงานในฤดูกาลแรก คาเซมิโลก็ถือว่ามีผลงานการเล่นที่ยอดเยี่ยม มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าชิงฟุตบอลถ้วยในอังกฤษได้ทั้ง 2 รายการ และคว้าแชมป์ลีกคัพมาได้ 1 สมัย ส่วนผลงานในฤดูกาลที่ 2 ดูเหมือนว่าจะมีฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปอย่างมาก บวกกับยังมีปัญหาการบาดเจ็บ แต่ก็สามารถคว้าแชมป์ FA คัพร่วมกับทีมได้ 1 สมัย และหากชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง PLAYMAKER และหากต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม เพียงกดปุ่ม Super Thanks เพื่อ donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ